ยาสูดพ่นรูปแบบ Accuhaler เป็นผลิตภัณฑ์นำส่งยาในรูปแบบ Multiple Dose Powder Inhaler หรือ MDI ช่วยรักษาและบรรเทาอาการโรคทางเดินหายใจในผู้ป่วยที่มีอาการทางหลอดลม เช่น หอบหืดหรือปอดอุดกั้นเรื้อรัง เป็นต้น ซึ่งจะประกอบไปด้วยตัวยาสำคัญ 2 ชนิด ได้แก่ ซอลเมเทอรอล มีฤทธิ์ขยายหลอดลมชนิดออกฤทธิ์นาน และฟลูติคาโซนโพรพิโอเนต เป็นยาสเตียรอยด์ ช่วยลดการอักเสบของหลอดลมและทางเดินหายใจ
ส่วนประกอบของอุปกรณ์มีดังนี้ หมายเลข 1 คือ ฝาปิดตลับยา หมายเลข 2 คือ ปากกระบอกยา หมายเลข 3 คือ ช่องสูดพ่นยา หมายเลข 4 คือ แกนเลื่อน และหมายเลข 5 คือ ช่องวางนิ้ว ถัดมา หมายเลข 6 คือ เลขบอกปริมาณยา และหมายเลข 7 คือ วันที่แสดงวันหมดอายุ ขั้นตอนวิธีการใช้ยาสูดพ่นรูปแบบ Accuhaler ถือเครื่องในแนวราบขนานกับพื้น เปิดเครื่องโดยใช้มือข้างหนึ่งจับตัวเครื่องด้านนอก แล้วใช้นิ้วหัวแม่มือของมืออีกข้างวางไว้ที่ร่อง จากนั้นดันนิ้วหัวแม่มือในทิศออกจากตัวไปจนสุด ดันแกนเลื่อนออกไปจนสุด จะได้ยินเสียงคลิก และห้ามดันกลับ ถือเครื่องไว้ในแนวนอน โดยให้ปากกระบอกหันเข้าหาตัว หายใจออกทางปากให้มากที่สุด ระวังอย่าพ่นลมหายใจเข้าไปในตัวเครื่อง อมปากกระบอกให้สนิท สูดลมหายใจเข้าทางปากเร็วแรงลึก แล้วเอาเครื่องออกจากปาก กลั้นหายใจประมาณ 10 วินาที หรือนับ 1 ถึง 10 ในใจ จากนั้นค่อยๆ หายใจออกอย่างช้าๆ ปิดเครื่องโดยวางนิ้วหัวแม่มือบนร่อง แล้วเลื่อนกลับมาหาตัวจนสุด จะได้ยินเสียงคลิก แกนเลื่อนจะคืนกลับมาตำแหน่งเดิมอัตโนมัติ พร้อมใช้งานในครั้งถัดไป หลังสูดพ่นยาเสร็จเรียบร้อย ให้กลั้วปากและคอด้วยน้ำสะอาดแล้วบ้วนทิ้ง เพื่อช่วยลดการเกิดเชื้อราในช่องปาก โดยเฉพาะจากการใช้ยาสเตียรอยด์ หลังพ่นยาเสร็จ ตัวเลขบอกปริมาณยาจะลดลงทีละหนึ่ง เมื่อยาหมดจะปรากฏเลข 0
ข้อแนะนำเพิ่มเติม หากผู้ป่วยมีเสมหะ ก่อนสูดยาควรกำจัดเอาเสมหะออกจากลำคอก่อน ยามีส่วนผสมของสเตียรอยด์ ควรบ้วนปากทุกครั้งหลังใช้ยา เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อราในช่องปาก ไม่ควรหายใจออกใส่ในอุปกรณ์ เนื่องจากตัวยาเป็นรูปแบบผง อาจทำให้ผงยาชื้นและเสื่อมสภาพได้ ห้ามใช้น้ำล้างอุปกรณ์ แต่ให้ใช้ผ้าเช็ดหรือทิชชู่เช็ดทำความสะอาดแทน และเก็บอุปกรณ์ในที่แห้ง ปิด Accuhaler ทุกครั้งที่ไม่ใช้งาน และดันแกนเลื่อนเมื่อต้องการที่จะใช้ยาในครั้งต่อไปเท่านั้น หากลืมพ่นยา ให้พ่นทันทีที่นึกขึ้นได้ และพ่นครั้งต่อไปตามปกติ แต่ถ้านึกได้ในเวลาใกล้เคียงครั้งต่อไป ให้พ่นครั้งต่อไปเลย โดยไม่ต้องเพิ่มขนาดยาเป็น 2 เท่า ควรเก็บให้พ้นมือเด็ก และหลีกเลี่ยงการโดนความร้อนหรือชื้น ตัวยามีผลระยะยาวในการช่วยรักษาโรคหอบหืด ดังนั้นควรใช้ยาอย่างสม่ำเสมอตามที่แพทย์สั่ง